ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จพระราชดำเนินมาทรงบำเพ็ญพระกุศลและทรงเวียนเทียน เนื่องในวันมาฆบูชาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วัดชนะสงครามราชวรมหาวิหาร วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่